รองผู้ว่าจังหวัดกำแพงเพชร สั่งเฝ้าระวังการเคลื่อนย้ายแรงงาน ให้ด่านตรวจคัดกรอง 24 ชั่วโมง วันที่ 3 เมษายน 2563 เวลา 9 นาฬิกา ที่ด่านตรวจ จุดสกัดบ้านนาป่าแดง ตำบลคุยบ้านโอง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร นายเทวัญ หุตะเสวี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ตรวจติดตามการปฏิบัติงานด่านตรวจ จุดสกัด ดูแลการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัด เพื่อจัดระเบียบทางการเดินทางการจราจร การเฝ้าระวังหรือสังเกตผู้เดินทาง และพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดต่อโรค ตามที่จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีมาตรการการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ อีกทั้งจังหวัดกำแพงเพชรยังไม่พบผู้ติดเชื้อดังกล่าว แต่รอบจังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่จังหวัดตาก พิจิตร พิษณุโลก นครสวรรค์ สุโขทัย หลายจังหวัดพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 จังหวัดกำแพงเพชรจึงได้เพิ่มมาตรการการตรวจคัดกรอง โดยตั้งด่านบริเวณถนนที่มุ่งเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชร โดยจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดให้มีการตั้งด่านตรวจคัดกรองจำนวน 5 ด่านด้วยกัน ก็คือ ด่านอำเภอโกสัมพีนคร ด่านอำเภอพรานกระต่าย ด่านอำเภอไทรงาม ด่านอำเภอขานุวรรักษบุรี และด่านอำเภอลานกระบือ ซึ่งจากการเฝ้าระวังพบว่า ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือพร้อมใส่หน้ากากอนามัยป้องกัน